อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหายอ่ะสวัสดีครับ โอ้อัดไปแล้วนาทีนึงอ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยขออภัยด้วยนะครับตอนแรกๆเสียงหายเนอะนะครับอ่ะ มาวิเคราะห์กราฟกันนะครับตอนเช้าเนอะนะครับในส่วนของ Data ที่เราจะวิเคราะห์นะครับตอนเช้าก็ใช้ตัว Data Option ที่เปิดวันนี้หรือเรียกว่าตัว Intraday นะครับเปิดวันนี้แล้วก็ใช้ตัว Period หรือว่าซีรีส์ที่หมดอายุวันนี้นะครับมาดูตัว Data ของ Option กันก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ under 50 แล้วนะครับตอนนี้ราคาฟิวเจอร์เนี่ยปัจจุบัน real time ตอนนี้อยู่มา 40 41 42 นะครับทีนี้พอเป็นแบบนี้ นะครับจะเห็นว่าตัวราคาเนี่ยได้ลงมาเคลียร์ 3,340 แล้ว มาดีนะครับอยู่ในช่วง SD เนี่ย 1 SD เนี่ยอยู่ในช่วง 3,340 3,350 นะครับแล้วก็มีไปถึง 3,360 นะครับดังนั้น ไม่ได้มีอะไรชี้ชัดว่าจะลงหรือจะขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วโซนที่รับ ถัดไปเลยก็คือ 3,300 แล้วก็ ตัว 3,400 ไม่มีดังนั้นถ้าจะโฟกัสวันนี้นะครับณตอนนี้ก่อนนะผมบอกก่อนนะ intraday เนี่ยนะครับเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยมันจะสลับได้ เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวอะไรพวกนี้ Data intraday เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับต้องบอกนิดนึงเอาแค่ตอนนี้ก่อนนะในส่วนของ intraday นะครับดังนั้นตอนเช้านะครับ intraday มองว่ามีโอกาสที่จะเบรกลง สั้นๆนะเบรกลงสั้นๆผมก็ตีความว่าสั้นๆของมันก็คือว่าประมาณบล็อกหนึ่งอะนะครับ 3,325 มีโอกาสนะครับในส่วนของ intraday ทีนี้เรามาโฟกัสอีก Data อันนึงก็คือว่า OI นะครับ Open Interest คือสัญญาที่เป็นสัญญา Option Trade ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาหมดอายุวันนี้เนี่ยนะครับโฟกัสไปที่ 3,370 นะครับ1 SD เนี่ยอยู่ในช่วง 3,350 แน่นอนแล้วนะครับ1 SD เนี่ย 3,350 แต่ว่าตัว Vol Sudden นะครับค่อนข้างที่จะเอียงไปทางซ้ายนะ หนักซ้ายนะมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะลงนะครับหรือว่าพักตัวนะครับทีนี้เนี่ยรูปแบบของ Vol Sudden เนี่ย ถ้าราคาจะสู้กันหรือว่าเป็น sideway เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น sideway under เพราะว่ารูปแบบของตัว pattern ของเป็นมาราคาที่มารับเนี่ยมีเยอะก็คือว่าถ้าต่ำ50เนี่ยมีเสาขึ้นมารับเนี่ยเยอะนะแสดงว่ามีการ รับของราคาสู้กันนะครับ มีโอกาสที่เป็น sideway under ได้นะครับแล้วก็เยื้องๆไปในทาง 3,325 ได้แต่ว่าถ้าราคาจะมีโอกาสที่จะกระโดดหรือว่า pass block ไปเลยเนี่ยนะครับ 3,375 ดังนั้นถ้าเกิดว่ามองแบบนี้นะครับ น้ำหนักของตัว put option น่ะมันเยอะกว่า call option อยู่แล้วแหละนะครับมีโอกาสที่จะลงอันนี้แต่วิเคราะห์ตาม data ก่อนนะครับมีโอกาสที่จะลงดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ มันไม่ได้มีจะเห็นว่าตัวสัญญาเนี่ยขนาดสัญญาหรือว่าขนาดปริมาณสัญญา ความสูงของเสานะครับ มันไม่ได้สูงห่างกันเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้สูงห่างกันเท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นถ้าดูชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ scope ว่าทิศทางมันจะไปทางไหนอย่างชัดเจนนะครับก็น่าจะเป็น sideway แต่ว่าให้น้ำหนักไปทาง sideway เป็น underline หรือว่าถ้าคิดว่าจะเทรดนะครับเทรดครึ่งบล็อกแล้วข้ามไป 3,325 ได้เลยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะหนักไปทางหน้า sell นะในส่วนของการที่ผมอ่าน Data นิดหนึ่งนะครับผมมองว่า มีโอกาสที่จะลงไปที่ 3,325 เนอะนะครับทีนี้มาในส่วนของบทวิจัยของเราที่ทำวิจัยไว้หรือว่า ก่อนเทรดอะไรพวกนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่า บทวิเคราะห์ช่วงเช้านะครับหรือว่าการวิเคราะห์ กราฟแนวโน้มเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องฟันธงไปข้างใดข้างหนึ่งทีนี้การฟันธงไปข้างใดข้างหนึ่งผมทำช่วงนี้มาสักประมาณ2อาทิตย์นะครับการฟันธงที่เข้าที่บล็อกเนี่ย1ทำไมเราเข้าที่บล็อกใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องบล็อกคือเวลาเราเทรดเนี่ยเรารู้แล้วพฤติกรรมราคาวิ่งเป็นบล็อกวิ่งทีละ25เหรียญ take นะครับ การถ้าเราเข้าที่บล็อกเนี่ย มันได้เปรียบในเชิงของ risk and reward เฉยๆนะได้เปรียบในเชิง risk and reward ในการเทรด recovery SL 5เหรียญนะครับนั่นก็หมายความว่า RR ที่ได้1ต่อ4 1ต่อ5นะครับถ้าคุณเข้าที่บล็อกเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้reward เนี่ย5เท่านะครับ5เท่า4เท่าตัวนะครับถ้าใช้ risk 5เหรียญเนาะนะครับเพราะว่า TP 25เหรียญกับ TP 20เหรียญนะครับ แต่ว่าในเชิงของการวิเคราะห์กราฟเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะ1นะครับถ้าเกิดเราวาง strategy เป็น recovery เนี่ย คนที่มาดูหรือว่าขาจรเนี่ยเทรดไม่เป็นแน่นอนเทรด recovery สลับไม้สลับทิศทางไม่เป็นแน่นอนดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องฟันธงในเรื่องของ เข้าที่บล็อกแล้วฟันธงไปเลยอย่างเข้า 3,350 นะครับจะขึ้นหรือลง <laughs> จะขึ้นไป 3375 หรือเปล่าหรือว่าจะลงไป 3325 มันวัดกันได้แค่นี้สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย win rate มันก็จะต่ำ win rate ก็จะต่ำแต่ก็ไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่หรอก2อาทิตย์ที่ผมผ่านมาเนี่ยก็ผิดวันหนึ่งบ้างผิด2วันบ้างนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ผิด2วันถูก3วันอะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็เลยคิดว่างั้นเอาแบบนี้แล้วกันผมมีบทวิจัยอีกอันนึงก็คือว่า พฤติกรรมราคาการกระโดดของราคาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะฟันธงไปที่บล็อกเลยว่า50จะไป3375นะหรือว่า3325นะ ใช้วิธีการเข้าตอนที่ราคากระโดด win rate มันน่าจะสูงกว่า เข้าตอนที่ราคากระโดดคืออะไรคือตอนที่ราคาเนี่ยอย่างสมมุติว่าผมฟันธงว่า3325เนี่ยโอเค ราคากำลังเคลื่อนตัวจาก 3,500 ไอ้ 3,350 กำลังเคลื่อนตัวไป 3,325 ตอนนี้อยู่สักประมาณ35และลงมา15เหรียญแล้ว มันยังมีโอกาสเหลืออีก10เหรียญ ผมถึงค่อยวิเคราะห์ว่าจุดเข้าควรจะเป็นตรงนั้นเพราะอะไรลองดูบท research นะครับ research ที่ผมเซตไว้ก็คือว่า ตั้งขนาด25เหรียญคือ1บล็อกแล้วก็เข้าออเดอร์ที่ครึ่งบล็อก หรือว่าตอนที่ราคาเขาพาสตัวไปแล้วครึ่งบล็อกเนี่ยนะครับ มีโอกาสหรือ win rate ที่จะเกิดขึ้นถึง 86% ในอัตราการย้อนหลัง50แท่งนะครับถูกไหมว่า50แท่ง เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ 86% ตั้งค่าเป็น20อยู่เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 76% นะ 76% เนี่ยตัวเลขนะครับ 76% ดังนั้น ถ้าผมวิเคราะห์กราฟแล้วเข้าไปที่บล็อกเนี่ยมันมีโอกาสถูกแค่ 66% แต่ว่าถ้าผมให้บทวิเคราะห์ว่าโอเคฟันธงมาที่3325แต่ควรจะเข้าออเดอร์ที่ไหนจุดเข้าที่ไหนเนี่ย win rate มันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเกือบ 80% เลยดังนั้น เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เพื่อที่จะให้ขาจรที่เทรด recovery ไม่เป็นหรือว่าฟัง สร้าง recovery zone อะไรไม่เป็นเลยคือเข้ามาดูวิเคราะห์เฉยๆเนี่ยจะได้มีจุดเข้าที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วถามว่า TPSL ยังไงนะครับ TPSL ตรงนี้เห็นไหมนี่ถ้าเกิดคุณเข้าที่ครึ่งบล็อกเนี่ยกราฟกำลังพาร์ทเนี่ยมีโอกาสนะถ้าถึงสัก 37.5 หรือว่า 35 เนี่ยถ้าเข้าเนี่ยนะครับ SL ก็คือราคา dump กลับที่เดิมถูกไหม นะครับคุณก็จะใช้ risk แค่ประมาณ 12.5 เหรียญหรือว่า 15 เหรียญนะครับแล้วก็จุด TP ของคุณเนี่ยก็ไป TP ที่ 25 ราคา future นะครับดังนั้น risk and reward นะครับที่มันจะได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 1-1 เห็นไหมนะครับ 1-1 ตรงนี้ แล้วถามว่า จากบทวิเคราะห์ที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทั้ง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะวิเคราะห์ที่ต้นบล็อกถูกไหมนะครับ การวิเคราะห์ที่ต้นบล็อกเนี่ยมันได้เปรียบในเชิงของการเทรด recovery แก้ไม้แต่ว่ามันไม่ได้เปรียบในเชิงของ win rate นะครับ win rate เนี่ยมันได้แค่ 60% เอง 50 60% น่ะก็ถือว่าดีแล้วแต่ว่ามันยังดีไม่พอ <laughs> ยังดีเท่าไหร่ก็ดีไม่พอนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะเพิ่ม win rate ความถูกต้องเข้าไปอีกก็ต้องเป็น adapt อยู่เท่านี้นะครับวิ่งไปครึ่งบล็อกแล้วซึ่งตามบทวิจัยเลยบทวิจัยเนี่ยมันก็ประมาณ 70% ที่กราฟจะไม่ย้อนกลับมาที่บล็อกดังนั้นถ้ากราฟเคลื่อนที่จาก 3,350 ลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว มีโอกาสที่จะไปถึง 3,325 ถึง 76.92% นะครับสถิติไม่เคยหลอกใครคณิตศาสตร์ก็ไม่เคยหลอกใครนะครับดังนั้น เพื่อที่จะ save ตัวผมเอง <laughs> save ตัวผมเองด้วย เพื่อที่จะให้บทวิเคราะห์มันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น การเข้าที่ต้นบล็อกมันดีแค่ว่า มี reward สูง 5 เท่า ถ้าใช้ risk 5 นะ ก็ TP 25 ใช้ risk 5 มันก็มีโอกาสกำไร 5 เท่า ผิดได้ 5 ครั้งถึงจะเสมอตัว แต่ว่ามันจะใช้ไม่ได้ในเชิงของการวิเคราะห์ เพราะว่ามันจะกลายเป็นโยนเหรียญหัวก้อยฟันธงทิศทางนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเข้าออเดอร์ที่ครึ่งบล็อก มีโอกาสสูงที่จะชนะ นะครับยิ่งวิเคราะห์ว่าเอ้ยครึ่งบล็อก sell ด้วยนะ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยก็ win rate ก็สูงขึ้นอีก เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่กราฟ ผิดทิศทางอ่ะผมวิเคราะห์ว่า sell ใช่ไหมแล้วมันเกิดว่ามันฉีกขึ้นไป 3,365 นะครับ คุณเข้าออเดอร์ buy ได้เลยเนี่ยถ้าเกิดว่าถึงโซนเนี้ยนะครับเนี่ยเข้าออเดอร์ buy ได้เลย เพราะอะไร เพราะถ้าจากบทวิจัยแล้วนะครับ กราฟขึ้นมาถึงครึ่งบล็อก ยังไงก็ต้องขึ้นต่อให้เต็มบล็อกอยู่แล้วนะครับ 76% นะณช่วงนี้นะ period ย้อนหลัง 39 ครั้งนะครับ ถูกนะครับ ถูก 30 ผิด 9 นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ถูกคือ 76%ดังนั้นเราควรจะอยู่ในฝั่งที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะถึงจะได้เปรียบนะครับ ถึงจะได้เปรียบนั้นวิ่งถึงครึ่งบล็อกยังไงก็ต้องถ้าวิ่งถึงครึ่งบล็อก buy ก็ต้อง buy ถ้าวิ่งถึงครึ่งบล็อกหน้า sell ยังไงก็ต้อง sell นะครับ ยิ่งถ้า sentiment ชี้ไปทางเดียวกันหมด ก็ยิ่งจะแม่นยำขึ้น win rate ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะนะครับ ดังนั้น ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะลง แต่ว่าจุดเข้าจริงๆเนี่ยควรจะเข้าที่สัก 35 ไปเลย 35 future นะ sell 35 แล้วก็ เดี๋ยวไปดูหลักวิเคราะห์แล้วกันนะครับ วิเคราะห์ของอับดุล <laughs> นะครับอับดุลตอนเช้าวิเคราะห์ว่าอะไรนะครับ หลายคนรอแบบเอ้ยแล้วไม่อยากฟังอาจารย์วิเคราะห์แล้วอยากฟัง AI วิเคราะห์เว้ยวิเคราะห์แม่นเหลือเกินนะครับ AI อาทิตย์นี้นะครับ เอาสรุปแล้วกันเนาะนะครับ จะได้ง่าย ๆ ตัว AI เนี่ยอาทิตย์นี้ให้บทวิเคราะห์มา 4 ครั้งนะครับ ผิดครั้งหนึ่งผิดครั้งหนึ่งนะครับ ถูก 3 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะในส่วนของ AI วิเคราะห์ว่ามีโอกาสนะครับที่จะกลับขึ้นไป 3,350 ถึง 60% นะครับ แล้วก็มีโอกาสพักฐานอยู่ที่ช่วง 3,350 40 เนี่ย คือตอนนี้ 40 40 กับ 50 เนี่ยนะครับ มีโอกาสถึง 25% ก็คือพักอยู่จุดนี้เป็น sideway zone underlying นะครับ ส่วนโอกาสที่จะลงถึง 325 มันมีแค่ 15% อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันวิเคราะห์จากอะไร ดังนั้น เชื่อได้บ้าง เชื่อไม่ได้บ้าง ก็อ่านเอานะ อ่านเอานะครับ อ่านเอา แต่ผมมองว่า Data มันถี่ๆทางซ้ายมันก็มีโอกาสลงนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า AI มันสวนทางกับผมเองเนี่ย AI ที่ผม train นะ มันให้สวนกับผมนะตอนนี้นะครับ เข้าที่ครึ่งบล็อกมีโอกาสรอดมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิเคราะห์กราฟตอนเช้าก็ไม่อยากรบกวนเวลาทุกๆท่านมากนะครับ นะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะลงมากกว่า แต่ว่าถ้าขึ้นไปถึงครึ่งบล็อกของหน้า buy แล้วเนี่ยนะครับ buy ได้ buy ได้นะครับ win rate มีอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ 76.9% นะครับในส่วนของการที่กราฟวิ่งขึ้นครึ่งบล็อกนะครับ ดังนั้น เพื่อที่จะให้ win rate ที่มันสูงนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ผิดพลาดจนเกินไปนะครับขออนุญาตวิเคราะห์กราฟ part ครึ่งบล็อกแล้วถึงจะเป็นออเดอร์เข้าออกเนาะนะครับเจอกันอีกทีตอนเย็นวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับคุณอาร์มมา live stream คู่กันอีกแล้วนะครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับเช้านี้อาจจะไม่ได้พูดชื่อสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเจอกันอีกทีตอนเย็นเช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานใครเทรดก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเจอกันทีตอนเย็นวันนี้สวัสดีครับ แม่เร็วอีกแล้วนะครับ